สวัสดีครับ185 Service ครับ ตอนนี้เราจะมาดูอาการของ Ford Ranger ครับ อาการแอร์ไม่เย็นครับ รถไม่ถึงแสนโลครับ ตรวจเช็คแล้วตู้แอร์รั่วครับ มาดูกันด้วยสายตาเลยครับ น้ำมันคอมอาบเกียร์เลยครับ
อันนี้ยกคอนโซลนะครับคอยเย็นรั่วครับ รั่วแรงมากแบบน้ำมันคอมอ่ะกับน้ำยาแอร์มันไหลลงไปใส่เกียร์ให้เราเห็นข้างล่างชัดเจนมากครับ ข้างล่างจะมีรอยน้ำมันคอม ครับ เราจะมาดูตู้ที่ถอดมาจาก Ford Ranger นะครับ ว่ารั่วจุดไหน อีกฝั่งหนึ่งไหม เดี๋ยวมาดูของใหม่กันครับ ของแท้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ได้ทำการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดสนใจใช้บริการฝากติดต่อหน้าเพจได้เลยครับ แล้วพบกันที่ 185 Service ครับ
เล่าเรื่องผีต้นไทรฟังหน่อยครับ
ได้เหรอวะ
เอาดิเร็ว
เราไม่เป็น
จานเล่าเรื่องผีต้นไทรผมฟังหน่อย ตำนานผีต้นไทรข้างอู่เร็ว
ไปเป็นเลย
เฮ้ยเร็ว โอ้จานฉีกนะสาระความรู้ไม่ต้องแล้ว โอ้จานผมไปดูขนาดแป๊บเดียวจานประกอบขนาดนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
เล่าเรื่องผีต้นไทรให้ฟังหรือยัง หรือว่าจะไปเล่าคลิปหน้าครับจาน
เอาคลิปหน้าดีกว่า
จัดไปครับตามสัญญานะ
ติดตามเลยครับ ใช่ครับ
โอเค